ผมทรงยศ รามสูตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยนะครับก็ขอหารือท่านประธานผ่านไปยังครม.เกี่ยวกับมหาอุทกภัยที่จังหวัดน่านนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ มอบเงินนะครับในส่วนของเงินฉุกเฉินให้ผู้ว่าแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ดูแลในส่วนเบื้องต้นแต่ก็ไม่มากนะครับเยียวยาแต่ที่เขารอคอยคือมติครม.นะครับเยียวยาเงินเยียวยานะครับอยากจะใช้เกณฑ์เหมือนคราวที่แล้วนะครับ ห้าพัน เจ็ดพัน คือ เก้าพัน พื้นฐานนะครับหรือถ้าไม่ได้จริงเนี่ยผมเคยบอกว่ากำหนดหลักเกณฑ์ของมหาดไทยวันเขาบอกว่าน้ำท่วมยาวถึงเท่าไหร่แต่คราวนี้ของจังหวัดน่านเนี่ยมันมีช่วงฟื้นฟูนะครับ สามลูกแล้วครับลูกที่สี่เพิ่งผ่านไปนะครับคีจิกิเมื่อวานนี้แล้วลูกที่ห้าหนองฟ้ากำลังจะมานะครับอยากให้นับเวลาฟื้นฟูด้วยถ้าไม่ได้เวลาขั้นต่ำนะครับส่วนค่าน้ำค่าไฟเนี่ยได้เดือนเดียวอยากจะให้ขยายนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของ ลดเรื่องเดือดโคลนก็ฝากด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือฝากไปส่วนกระทรวงมหาดไทยนะครับในส่วนของโยธานะครับอันนี้ก็คือตลิ่งนะครับที่มันพังนะครับนี่ของลูกแรกนะครับของน้ำเกียรนะครับผ่านไปเลยนะครับอันนี้ของบ้านน้ำรัดนะครับตลิ่งพังนะครับเป็นแถวเลยนี่สุดเลยนะครับเพิ่งทำไปนะครับอันนี้ วิภามานะครับไปกินเข้าไปยาวเลยนะครับแล้วก็ปรากฏว่าต่อไปเลยครับถนนนะครับทั้งเส้นเลยนะครับผ่านไปเลยครับนะครับถูกพัดเคลื่อนไปเลยนะครับถนนพังเป็นแถวเลยครับช่วงวิภานะครับเสาไฟอีกสิบเอ็ดต้นนะครับอ่าก็พังและเนรนาถนะครับซึ่งตรงนี้มันในส่วนของเขาจะทำโครงการอยู่แล้วเนี่ยสี่ไร่กว่าพังไปก็ฝากให้โยธาดูแลด้วยอันนี้ของบ้านท่าน้าวนะครับตำบลท่าน้าวนะครับอันนี้พังไปเล้าเล้าหมูพังเป็นแถบเลยนะครับก็ฝากให้หน่วยงานมาดูแลได้อันนี้ก็ต้นไม้นี่ครับนี่ในสวนปีหน้าไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่านะครับที่ผมไปถ่ายไว้นะครับแล้วก็อันนี้ในส่วนของบ้านน้ำคกเก่าก็ก็มีนะครับของอำเภอเมืองนะครับซึ่งมันพังเสียหายนะครับซึ่งหน่วยงานก็พยายามไปดูแลนะครับแต่ก็ฝากให้ทางโยธานะครับได้ช่วยดูแลแล้วก็ปรับแผนเพราะบางส่วนเนี่ยมีงบไปดูแลแล้วแต่ว่าบางทีมันมันพังเพิ่มนะครับก็อยากจะให้ให้ปรับตรงนี้แล้วก็เกณฑ์ในการพิจารณาเนี่ยอยากใช้อนุโลมนะครับอย่างเช่นทางพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าต้องปลูกครบสิบห้าวันถึงจะไปลงทะเบียนได้บางครั้งชาวบ้านเขาปลูกได้แค่เจ็ดวันสิบวันเนี่ยน้ำท่วมไปอีกแล้วนะครับแล้วหนนี้ก็กำลังปลูกอีก คิจิกิกับหนองฟ้ามาก็เริ่มจะไปแล้วก็ฝากให้หลักเกณฑ์อนุโลมให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายด้วยนะครับขอบคุณครับ